ถือว่าเป็นค่ายใหม่ในวงการมวยครับ เจ้าของค่ายก็เป็นสุภาพสตรีสาวสวยครับ กำปั้น1 2 3แม่แข้งซ้ายไม่โดนครับทางด้านของเดชอุดม ก็เอาชื่ออำเภอเนี่ยครับมาตั้งเป็นชื่อนักมวยของตัวเองครับ ชื่อเดิมก็คือใจเพชรอย่างที่เรียนไปครับ แข้งซ้ายหน้าดีครับเพชรสงวนฟันศอกขวาครับง้างไม่มีจังหวะออกทั้งคู่ครับ พยายามบวกหมัดขวาครับ เดชอุดมเจอแข้งซ้ายของเพชรสงวนครับ กรรมการแยกออกมาครับ เอาละครับออกมาผ่อนเกมกันหน่อยครับนี่เป็นยก3นะครับ ซ้ายหน้าครับใจเพชร ถีบซ้าย